โอ๊ย
อืม
ลองดูป้าแจน
หนาวไหมคะนี่ตาบุดบุดโอ้ดูเฮีย
มีความสุข
โอ้ยวิ่งตรงๆสิ
เลยอ่ะ ดูสิ
ขอบคุณครับ
ไอ้เขาเลยโอ้ยพี่พร้อม
เอาหนัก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  ให้เขาเดี๋ยวเราไปกินข้างใน
ให้เขาเรายังไม่ต้องกิน
พี่พร้อมจะแกะ
พร้อมแกะกินแล้ว
นี่มันกินทีละนิดที่สุดแล้ว เติมยังไงก็ไม่เต็ม
อ๋อเขาเคี้ยวช้าด้วย
เติมยังไง
เป็นเป็นลามีมารยาท
เกี๊ยวมันก็คำเล็กๆ
เห็นไหม เห็นไหมเวลาเขากินเขาต้องเคี้ยวนะลูกดูสิ
อ่ะ ใครมาเข้ามาได้
ยองจะให้ตัวไหน อ่าไปให้พี่กวางไปให้พี่กวางอ่าให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ให้แจ็
ให้กวางไป
กวางมองน่าเอ็นดูน่ะทำไมไม่มาให้ฉันทุกที
คสัน พี่พร้อมหยิบหยิบ
อันเนี้ยป้าเน่กับพี่
กินอันแย่ตรงรู โอ้โห เก่งมากเลย มีอะไรให้ผมกินอีกไหมครับนะ
โอ้ยตัวนี้กินแล้วตะวัน
ยังไม่ได้ถึงครึ่ง
กินแล้วพี่เนตรพี่เนตรให้ไป
อ่ะพี่พร้อมอันนี้ให้อีกใบหนึ่งยืนตรงนี้นะ โอเค อ่ะ
อาหารหน้าทางนี้ค่ะ
อ่ะ อาหารหามาแจนแจนใช้มือนี้เลยใช้มือนี้
อ๋อระวังมันกินมือปล่อยมือ
อืมเอาไปทั้งครึ่งลูกเลย
อุ้ย
หมอไม่หอมเลย
เหมือนพร้อมเลย
คนนี้เหมือนพี่พร้อมเหรอ
ให้ตัวนั้นนะตัวนั้นก็ให้โยนไปตรงนั้นเลยอด
เห็นไหมจ่าฝูงจ่าฝูงได้
อุ้ยตัวนี้จะออกมา
นี่ไงนี่เอาให้เขาดิให้ให้
เอ้ยตัวนั้นกินอะไรอ่ะ